เอาความสดบทความเก่าอ่า เหรอร้อยห้าก็จะเอาความบ้า โอ้โหนี่แหละครับร้อยห้าป้อมป้อม ก็เปิดยาวไป ยิงไกลเลยนะฮะ แต่ไม่ตรงกรอบ สนามสามเงียบกริบเลยนะฮะ เล่นเล่งเล้านิดนึงครับ สนามสามระหว่างร้อยสิบสามกับร้อยสิบหก อย่าให้ตามมากนะน้อง เพราะว่าเดี๋ยวทีมที่แข่งต่อจากเราเขาก็จะเคลื่อนเวลาหมด เดี๋ยวที่ไหนจะต้องไปกินเหล้ากับเพื่อนอีก เดี๋ยวจะเออมันก็จะผิดนัดกันไปหมด นี่ฮะหมอตึง ร้อยแปดได้บอลส่งไปที่ก๊อฟ ก๊อฟโอ้โหก๊อฟเห็นหุ่นอย่างนี้นะฮะ ชื่อเล่นชื่อผิวไหว <laughs> ลีลาโอ้โห เอ๊ะเดี๋ยววันปิดเราต้องมีฮาเลมเชคกันหน่อยด้วย ให้ใครนำดีวะ พิตตี้นำเหรอ เอามาแล้วนี่แล้ว ทีนี้ยุทธเทียมประสบเปิดเข้ามาโดนร้อยห้าสกัดออกไปบอลยังกุกจิกอยู่ยังได้อยู่พลิกขึ้นมาแล้วระวังประสานกันเอานะเอารอดตัวรอดมาได้ร้อยแปดร้อยแปดทำไง ร้อยแปดคว้าอีกทีหนึ่งผ่านไปให้เบอร์สามสมุดบอลล้มไปก่อน ยังคลึงอยู่ ยิง เข้ามือโอ้โหดูผู้รักษาประตูใส่แว่นด้วย คือนอกจากเขาจะเตะบอลแล้วเขายังเป็นโปรกอล์ฟด้วยนะ แล้วก็นำเข้ารองเท้าสีชมพูฟ้ารองเท้ากอล์ฟ นำเข้าเจ็ดร้อยขายสองพัน กำไรไหม พูดจริงห้าเหรอ แล้วก็ขายสองพันเนี่ยนะ แล้วพูดเอาบุญคุณอีกบอกว่าหาที่ไหนในโลกได้ รองท้องอะไรรองเท้ากอล์ฟสีชมพูฟ้า นี่เป็นไงเป็นไงลีลาผู้ผู้รักษาประตูเลี้ยงหลบกองหน้า
สวนกุหลาบ สองพัน คนอื่น ร้อยห้าสิบ
มา
เหรียญ ยู เอส
โอ้ว้าวมันมีที่เดียวในโลกนะฮะ แล้วกล้าพูดได้เต็มปากเลยคงไม่มี ที่ไหนในโลกที่ศิษย์เก่าจะมารวมตัวกันเตะฟุตบอลได้ยี่สิบสี่สิบสี่ทีมขนาดนี้ ปัจจุบันนี้ยี่สิบสี่ทีมแล้วนะ ผู้ใหญ่ฝากชมเชยมาโอ้โหทำได้ดีมากนะครับเพราะว่าแสดงให้เห็นถึงการรวมพลังของพวกเรา
ผู้ใหญ่คนนั้นคือ
ถูก คือประธานมูลนิธิสวนกุหลาบวิทยาลัยนะฮะที่เตรียมสวภา นะครับ
เอาขอให้นึกไว้ก่อนนะ อ๋อไม่เป็นไร
ร้อยสิบสามกับร้อยสิบหก พร้อมแล้วเชิญเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว คู่ต่อไปเขาจะเลทไปเรื่อยๆนะครับขอเชิญกรรมการ คณะกรรมการจัดการแข่งขันช่วยเดินไปเตือนด้วยนะครับ เดินไปเตือนเห็นไหมสนามเราติดกันสนามเรากับสนามนี้ใกล้กันหมดเดินหากันได้ ไปเร็วเออใจเร็วใจเร็วร้อยสิบสามร้อยสิบหก มาดูบอลคู่นี้ต่อ สำหรับผู้รักษาประตูของร้อยแปดเขาก็ไม่ธรรมดา ดีกรีอดีตนักฟุตบอลตัวโรงเรียนของเราด้วยนะครับ น้องน่าจะนลินใช่ไหม นิวัฒน์ผลดีมาบอกรายรายมามาพูดชื่อเพื่อนมึงก่อนที่ ให้โอกาสแล้วนะสอนออกใหม่ได้ด้วย บรรยายนี้เริ่มจากกองหลังเป็นใคร
กองกองหลังนะ
ทำอาหารแดกอะไรกันบ้าง
กองหลังนะเริ่มจากผู้รักษาประตูนี่เป็นผู้รับเหมา ทำทุกอย่างนะฮะห้องน้ำห้องครัวห้องส้วมห้องนอน
พอแล้ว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 
นะ
เออ
อ่าเซนเตอร์ฮาร์นี่เป็นวิศวกรนะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ว้าว ว้า
ผู้รับเหมาเหมือนกันอ่าอันนี้ทำทำในห้างอย่างเดียว
ว ผู้รับเหมา
เพราะออกออกเรื่องแอร์ไม่ทัน
อ๋อ ไม่ทำอ๋อ
นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหทำเข้าไป
ไอ้ต้องโอ้โห
โอ้โห
สำหรับแบ็คซ้ายนะครับนาวาเอกนะฮะขับ โซมาเลียผ่านโซมาเลียมาแล้วได้นาวาเอกมาแล้ว
ก็เป็นทหารเรือ
ทหารเรือใช่
อ๋อที่ไปช่วยพวกนั้นต้นใช่ไหม
ใช่ใช่ช่วยไปช่วยเขาต้นนั่นแหละ
เออช่วยต้นนั่นแหละ
ส่วนคนที่ทำคนหนึ่งด็อกเตอร์สุวินให้ด็อกเตอร์สนามจักรยมพักดี
คนไหนคนไหน
คนหัวละล้านนะฮะหน่วยร้อยห้า
ด็อกเตอร์เหรอ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
อ๋อ
เรียนปริญญา
เฮ้ยเห็นมันชูนิ้วโป้งให้มึงด้วยนั่นน่ะ
เออนั่นแหละ เรียนปริญญาตรีเรียนปริญญาตรีอยู่สี่ใบได้แล้วนะปริญญาโทสองใบปริญญาเอกใบหนึ่ง
เหรอ ได้หมดแล้ว
คือมันบ้านเรียนทั้งบ้านไหนนั่นเนี่ย
อ้าวแล้วพี่ต่อยก็มาแล้วพร้อมกับแอลกอฮอล์ด้วย อ๋อ อ๋อ ก็เป็นยาดอง เบียดกันร้อยแปดล้มไป
เบอร์หกนี่ผู้ท่านผู้พิพากษานะครับประจำศาลจังหวัดชลบุรี
ชลบุรีนะ
ใช่
อ๋อที่ดูแลคดี
ใช่
ที่ดีดูแลคดีนายอะไรนะ
อ่า
นายอะไรแซ่ตั้งนะ
อะไรอะไร
ถูก
ไม่กล้าไม่กล้า
เหมือนกัน
เออ นะครับส่วนประธานรุ่นผมก็ ทำงานได้อยู่โรงพยาบาลนครนะฮะเป็นที่ปรึกษาอยู่
เอาไอ้ตรงนี้นะ
ในตรงนี้แหละ
ประธานรุ่นเนี่ยนะ
ประธานรุ่นนี่แหละ
อาศัยช่วงชุลมุนของน้ำท่วมนะฮะช่วยแก้ปัญหาเขาเขาเลยจ้างยาวเลยตอนนี้
ใช่ ใช่ ใช่
อ่า
แล้วก็เรียกไปยี่สามรองนายกอบจของอ่างทองนะฮะ
อ่างทองนะ
อ่างทองครับ
นามสกุลต้นเกิด
ครับเปาเอครับ
เปา
เปาเอง
เอ่อ
คือวันนี้ใครจะเลือกนายกได้ก็เขาจะเป็นรองนายกตลอดนะ
ชื่อจริงชื่อจริง
สลิมเปาอิน
สลินเปาอินนะฮะ
รองนายกอ่างทอง นะครับ
ผัดไทยป้อมป้อมป้อม
ตอนนี้ก็เป็น ผู้รับเหมาเหมือนกันนะฮะ
ตัวร้อยห้าแล้วเป่าเยอะเว้ย
เยอะฮะทำพี่จะทำอะไรต้องคิดถึงร้อยห้าอย่างเดียวโทรมาผมนะผมไม่กินค่าคอม
เหรอ โอเคโอเค
แต่กินค่าหัว
ได้ได้
การแรงนะฮะก็ประมาณนี้
เคยจ้างเคยจ้างไปเหมือนกันอ่ะ
นะ
อืม
เป็นไงบ้าง
หนีงาน
หนีงานไม่เกี่ยวกับผม
อะไร มีไหม พี่ พี่อะไรวะรุ่นร้อยอ่ะ
พี่ป๊อปพี่ป๊อป
พี่ป๊อปครับพี่ป๊อปพี่ป๊อป พี่ป๊อปเชิญประสานงานที่เต็นท์ด่วนครับพี่ ไปอีกเอาไอ้ลิงหน่อยดิลิง
ไอ้นี่ปัจจุบันพันตำรวจโทธวัชชัยสุดสาคร นะครับจากรองผู้กำกับ รองรองผู้กำกับนะเป็นรักษาการผู้กำกับก่อน
บ้านโพบ้านโพ
บ้านโพ
ใช่
เพราะว่าผู้กำกับเกษียณแต่ปัจจุบันเป็นสารวัตรอยู่
นะฮะ ผู้การหลวง
คือตำรวจ
อ๋ออ๋อร้อยแปดคุณกินกันอยู่
นะครับ
ที่ครับไปรายงานผู้ตัดสินเลยไม่รู้สนามสอง เขามาถามครับ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว แล้วร้อยห้าวันนี้หมายมั่นนะ
ไม่หมายมั่นเท่าไหร่ขาดนะขาดเยอะไอเจขาด
ไอตี
ไอเจขาดไป
ได้ข่าวว่าเจ็บ
ไม่ให้ไปห้องไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นอีกแล้ว
ใช่ไปญี่ปุ่น
โอ้โห
มีติดกิมจิ
เหรอไอ้กิมจินี่มันเกาหลี
เกาหลีเออ
เออ
ไอ กับตันเต่าไป
ไปเลยมานอน
อินเดียอินเดีย
ไปรับนักฟุตบอล
เข้าเหมือนกัน นะครับไอเที่ยวไปขอนแก่น
โอ้โหบอลตึงเปิดขึ้นไปเพื่อบอลลงได้สวยมาก คอเราโอ้โหกรรมการไม่บอกไม่ได้ได้เปรียบได้เปรียบได้ต่อ ขอโทษขอโทษกันด้วยอ่าดีมาก ร้อยแปดกดภูเขาไฟระหว่างที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยมาบรรยายหน่อยสิ คู่ร้อยห้าเลยเนี่ยใครได้บอลได้บอลนะเอ่ยชื่อหน่อย
นะครับก็ไล่ไป
อ่ะบรรยายทางด้าน
หน้าเบอร์สิบแปดนะ
คุณตามประตูกันดิ
ผู้รักษาประตูมาวินนะฮะ
ปัจจุบันทำมาหาแดกอะไร
ปัจจุบันก็ทำงานในสายการโรงแรม
การโรงแรมบ่อย
นะครับไม่ใช่
อะไร
ซ่อมแอร์ ไอ้ระบบแอร์
โอเคโอเค
นะครับ
อ่า
อาส่วนทางซ้ายครับคุณชัยสุริโล รับเหมางานระบบ
เริ่มเป่างานระบบ
นะครับเป็นน้องชายที่โชคดีนะฮะ
อ่าฮะ
เมียหนูอยู่อเมริกากับลูก
เออ
ผมก็เป็นชายโสดโอ้โหเป็นมีความสุขมาก
ต่อต่อต่อ
แล้วก็ไล่เข้ามานะครับอาเป็นคนปัจจุบันนักซ้าย
ด้านซ้าย
นะครับก็
กรรมการกรรมการดู
พนักงานประมูลทุกชนิด
ผู้รับเหมาอีกแล้ว
เป็นเป็นหัวครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวหัว
อ๋อตัวตัวตัวห้าพันห้าพันสองพันเอาหมด
เอาหมดครับเอาผมไม่มีสองเปอร์เซ็นต์เป็นแสนเป็นล้านอะไรขนาดนี้เจ็ดร้อยห้าสิบก็เอา
เอาหมด เอาเอาเอา
อับส่งซองไปชมอย่างเดียว นะครับ
เอ้ยแต่แบ็คขวานี่คนดีเหลือร้อยแปดเนี่ย
โอ้โห สีสวนเลย
อ่า
หมอสิงห์นะครับกรรมการ
อ่า
เมื่อกี้คุยกันบอกว่าถ้าไม่ได้พันเอกปีหน้า
ทำไม
จะแดกข้าวเพียง
โอ้โห
ผมแต่ถ้าเจ้าไม่ได้แดกข้าว
เป็นนายแพทย์ด้วย
เป็นนายแพทย์
นายแพทย์นะฮะ
นะครับถามว่าเราหรือยังบอกว่ายังเอาทำไมให้มันขึ้นไปนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
นะครับก็ลงมาก็ล่าสุดก็ถ่ายคลิปคนไข้
โอ้โหยิงแล้ว
ปากลำไส้ไปแล้ว
ยิงแล้ว
ลงไปไปไปปาร์ตี้โอ้โหเป็นไงล่ะ
ยิง โอ้โหเขาเรียกกลุ่มยิง
จริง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  จริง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 ฮะ
อาต่อกองกลางที่กองกลางแล้วแต่มีใครบ้าง
สองเก้าหกเบอร์เจ็ดนะฮะ
เบอร์เจ็ดเป็นใคร
อ่าคุณสมนึกนะเสียตือ
เสียตือทำอะไรอ่ะเสียตือ
อ่าตอนนี้อาชีพเปิดเผยไม่ได้
เปิดเผยไม่ได้เป็นความลับ
อ่าครับเพราะว่าเป็นอาชีพที่ไม่น่าเปิดเผย
เจ้ามือหวยหรือเปล่า
นะครับตอนนี้แดง
เหรอ
ครับไม่เลยครับ
โอ้เมียรวย
อ่าเดี๋ยวผมรู้ตัวส่วนนี้คุณมงคลอยู่
รวยเจียด้วยป่ะเมีย
ฮะ
เมียรวยเจียไหม
อ่า นะครับ
ต่อต่อต่อ
เอาทั้งที่เป็นชีวิตมนุษย์เป็นศพ
อ๋อคนนี้ดังคนนี้ดัง
มาเปิดร้านตัดเสื้อตัดเสื้ออะไรมหาชัย
นะครับฟีฟ่าฟีฟ่า
หาแดกกับเด็กสวนนะครับครับเมืองเซเว่นตอนนี้ซื้อไฮบริด
พีอุส
พีเอ
ตัว option สูงสุดเลย
ได้ซื้อเงินสดด้วยถามว่าเอาเงินจากไหนก็เอาจากพวกมึงอะทำเสื้อพวกมึงอะไรเงี้ย
ที่ โอ้โห
ครับผม
ทำเสื้อสองสามพันเนี่ยนะ
ครับผม เพราะว่าผ้าส่วนใหญ่จะเป็นผ้าที่ ลักลอบขโมยมา
อ่าตอนนี้ป้อมพลิกขึ้นไปได้เปิดขึ้นไป
ไม่มีเสียใจเลยครับตอนนี้เหนียวมาก
ไม่ เดี๋ยวนะ
ครับเพราะว่าตอนนี้ชุดหลายใบเด้งหมดเหนียวโอ้โหบนนะ
เอามาที่กอล์ฟกอล์ฟทำไง
โอ้โหนี่
นี
นะครับผู้จัดการใหญ่ธนชาติ
่ เหรอ
เขาพูดในตัวการใหญ่นะ
เออใหญ่จริงอ่ะ
ใหญ่จริง
เออ
นะครับ
เป็นผู้จัดการสาขาหรือเป็นอะไร
แต่ตอนนี้ดูสาขาวงสว่าง
เหรอ
นะครับ
ดูเวลาปิดเปิดอะไรเงี้ย คุณชงกุญแจ
นั่นยามครับ
เอาเหรอ
อันนี้คนขายที่ ไปจะลบบล็อกแพ็กอะไรนะ
เอาโหบอลที่
โอ้โหร้อยห้าเปอร์เซ็นต์เลยจริง
เล่นเล่นดีเล่นดี
อืม นะครับแล้วแต่ผมไม่ยั่ง นะครับ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
อ๋อคุณตีครับจันทร์ มาเป็นเจ้าของบริษัท เอ็กซ์ เป็นบริษัทที่ ออกแบบ architect อะไรประมาณ landscape อ่ะ
Landscape อ๋อ
อ่าถ้าท่านจะเห็นพวก อ้าวเขาเรียกผมแล้วพวก partner
โอ้โหโอ้โหบิดเข้าใจบิดมันไม่เปลี่ยนมันเข้าหรอกมาดิ มันคุยกันก่อน ไม่จับไม่จับมึงจะ โอ้โหระวังนะระวังระวังระวังไอ้บิมบิมบิมระวังระวังระวัง เอาให้ทีฟ้องกันใหญ่เลยไม่เป็นไร ขอโทษขอโทษกันนะ พี่พี่น้องๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร กรรมการบอกว่า ขอเปลี่ยนตัวประธานรุ่นออก เรียกว่าวิ่งพอเป็นพิธีออกมาก่อน อย่าลืมนะครับพี่น้องข้าวกล่องบริเวณผมเนี่ยตั้งเป็นกำแพงเมืองจีนเนี่ยไม่ยุบไปสักกล่องเลยคือแดกได้นะครับ ปลอดค่าใช้จ่าย ทุกอย่างที่เรานำมาให้รับประทานปลอดค่าใช้จ่ายยกเว้นไอเบียร์บ้าๆนี่นะฮะ <laughs> มันไม่ควรจะมีเลยนะเนี่ย แล้วมันช่วย สนับสนุนกองทุนฟุตบอลหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮะสามแก้วร้อยน่าจะใส่สักยี่สิบก็ยังดีนะ เอาเหรอเออเออไม่ว่ามันละ ร้อยห้าได้บอลอยู่ ยิงเฮ้ยโอ้โห ในทีวีไม่มีให้ดูแบบนี้ ไม่มีไม่มีโอ้โหสวยมากสวยมากสวยมาก คนยิงนี่ใครอ่ะวัด เหรอ อ๋อนะฮะก็เป็นอบตอยู่ที่สุโขทัยนะคนที่ยิงชนคานเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ สุชาติบ้านอ่วมนะครับก็โอ้โห อบตที่ย่อมาจากอะไร อาจบาดเจ็บถึงตาย ระวังหน่อยเว้ย มันตายเยอะ แต่อย่ามาตายนะฟุตบอลอะไรเงี้ยเดี๋ยวดัง บางคนบอกว่าอบต ย่อมาจาก <laughs> งั้นอบตก็ย่อมาจาก เอาบริเวณ ไอ้นี่จะไปบอกเอาบริเวณจู มันผิดปกติแล้วเนี่ย เอาแล้วกบภูเขาไฟทำอะไรได้ไหม กบภูเขาไฟลำน้องขึ้นไปทำอะไรได้ไหม ไอ้เฮีย มึงไอ้เฮียจริงๆเอา เนี่ยแม่งถูกใช้สตาร์ทคู่เจ็ดพัน ผมแม่งยาวคนอื่น เอาใช่เหรอ โอ้ยเออ โอ้นี่ตัวสีสันเลยเนี่ยลงไปโตลงไปเปรี้ยวจี๊ดเลยเนี่ย กบภูเขาไฟ อดีตผู้บริหารทีมปราสาทสายฟ้า ทำได้ปีเดียวก็ไล่กลับกรุงเทพเลย ก็ตอนนี้มันก็ยังไปสัมปทานขายโค้กขายน้ำอะไรไม่อยู่นะฮะก็ เด็กหนุ่มมือฝีมือไกล ทุกบริการเรียกใช้กบภูเขาไฟ ตอนนี้กำลังเปิดเปิดรถฟุตบอลเถื่อนอยู่นะ ใครมีอาชีพทางด้านนี้ก็ติดต่อกบได้ ใช่ สำหรับพิตตี้ร้อยสิบเจ็ดนะครับก็ สวยมากคนหนึ่งใส่เสื้อฟ้าคนหนึ่งใส่เสื้อชมพู ถือว่าเป็นทีมที่สวยงามมากนะครับ ก็เขา น้องคราวหน้าก็พิจารณาตัวเองหน่อยนะมาแล้วทีมพี่ก็แพ้ อุ้ยลูกขึ้นไปแล้วสลิมปาวินเปิดผ่านเลยตรงกลางโบกขึ้นไป คุกคีกันอยู่ร้อยแปดยังตัดบอลออกมาได้โอ้โหคู่นี้มันจบจริงนะที่หนึ่งที่สองสาย กรรมการบอกว่า เข้าด้านหลัง วันก่อนใครไปงานโรงเรียนก็โห ปรากฏว่าเรียกรุ่นน้องขึ้นไป สวยจริงๆอ่ะ เปิดเข้าไปแล้วร้อยแปดเอ้ยเอาแล้วบอลที่กบโอ้โห ถามกบว่า ศูนย์หน้าในดวงใจของ นักฟุตบอลสบู่ฟ้าคือใคร กบตอบว่า โอภาสสอนพรหม อะไรเนี่ย จริงมันจะไปตรวจกันไปถึงไหนเนี่ย อ่าบอลอยู่ที่ป้อมป้อมทำไง ป้อมคืนมาที่ สารวัตรลิง ลิงผ่านไปที่ ยิง โอ้โหอ๊อฟบอลบอลยังถูกกิกอยู่ร้อยห้าได้อยู่เปิดผ่านไปโดนเตะสกัดไปอีกผู้ภาษาโอ้โห กระโดดแบบสลับขาเตะเลย เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย อ่านะฮะ อาศัยความเก่า ตัดออกมาบอลอยู่ที่ลิง ลิงทำไง ลิงเปิดไปที่ผู้ภาษาพิมพ์ส่งขึ้นไป ยังได้บอลอยู่ ต่อได้ไหมโดนตัดไปแล้วโดยร้อยแปดหมายเลขสี่ คู่นี้สูสีมาก เปิดยาวขึ้นไปเบอร์สิบแปดจับบอลได้ด้วยโอ้โหพลิก สวยมากครับตอนนี้บอกเพื่อน โอ้โห ไอ้ด็อกเตอร์กูนี่ เออโอ้โหนี่กบกบกบ โอ้โห ตัวกบได้ดีมากเลยอ่ะ โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ ยิง โอ้โห คนนี้ก็หมอ สัตวแพทย์ บอกว่าดูเหรอ นะฮะร้อยแปดก็ตัวใหญ่ๆของเรานะฮะก็เป็นหมอด้วยนะครับ เดี๋ยวทีมไหนที่บาดเจ็บบาดเจ็บเบอร์เก้าไงเบอร์เก้านายแพทย์ อยู่ที่โรงพยาบาลลำนาลายลพบุรีนะครับ ก็เดินทางไกลมาเพื่อเตะฟุตบอล โดยเฉพาะ อย่างหมอตุ๋ม หมอตุ๋มร้อยแปดนี่ก็อยู่โคราชเนี่ยเหรอนะก็โอ้เรียกว่า ทำเรื่องวิ่งเต้นย้ายมากรุงเทพหลายปีแล้วเขาไม่พูดปล่อยมา เหรอ อ่า ยังมีมีเพื่อนผมเป็นใหญ่อยู่นะ มาติดต่อได้ร้อยสอง ชื่อ อะไรวะ สุทัศน์หมอสุทัศน์เอ่อหมอสุทัศน์จบหมอมช ที่เรียกว่า ตอนนี้เป็นมือหนึ่งเลยอ่ะเล่นขับยันฮีเลยอ่ะ ครับ มือหนึ่งเลยชออย่างเดียววันนี้เป็นอีกครับที่ มันก็เห็นคนใส่รองเท้าก็เลยบอกว่าเอาผมมอบให้รางวัลหนึ่ง รางวัลเปลี่ยนเพศชายเป็นหญิง โอ้โหไอ้ก๊อฟ โอ้โห โดน ทำไมบัดซบเช่นนี้ หลายทีแล้วเราอ่ะ ไม่เข้าก็ไม่เข้าไอ้เหี้ย เอ้ยกดเล่นดีว่ะ เออไม่เป็นไรบอลทูแฮนนะกรรมการบอกว่าเล่นต่อไป นาวาเอกส่งให้พันเอก พันตำรวจเอกส่งให้นาวาเอก นาวาเอกคนพันโทโมง แล้วก็ หมอกระดูกเรา ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหโอ้โห ได้เจโทษไหมกรรมการพิจารณาได้หนึ่งพอดูลืมตีกรอบ นอกเขตโทษ
ก๊อฟก๊อฟ ไปขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นหน้าเลย
ก็ มันเป็นเรื่องราวของเกม จะมาบ่นว่ารุ่นพี่เล่นแรงก็ไม่ได้นะพี่ช้างเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเกม อะไรนะฮะ ออกไปแล้วเหรอเอาไอ้ก๊อฟ ไอ้ก๊อฟ มึงเป็นอะไรออกมาทำไม อ๋อโอ้โห แม็ก อ่า คนละแมตช์พี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ไม่เข้า อ่ะนี่ดีนะวันนี้รุ่นร้อยรุ่นร้อยระดมมาเลย ที่จิ้งหรีดซึ่งปัจจุบันหันไปทำเป็นเชฟ เชฟของอาหารญี่ปุ่น นะนะฮะ สมัยก่อนนี่โหพี่จิ้งหรีดรุ่นร้อยนี่เรียกว่า ตัวจี๊ดของเราเลยนะติด และหมายเลขสิบที่กำลัง สกัดกั้นอยู่นี้ก็คือน้องหอยลิงร้อยห้า มีชื่อว่าไอลิงร้อยแปด แต่เรียกเขาลิงเฉยๆไม่ได้เพราะเป็นด็อกเตอร์สองใบนะคนนี้เบอร์สิบเสื้อขาว เรียกไอ้เจี๊ยบ ไอ้เจี๊ยบ ก็อยู่ตอนนี้ก็เป็นผู้อำนวยการโทของมศรีปทุมนะสำหรับ ดรทวิชสุดสาคร เปิดยาวลงไปเฮ้ยโอ้โห ดีว่าแว่นตาโพลารอยด์มันช่วยไว้ ตัดแผงหมดเลย เอาป้อมป้อมทิ้งไปให้ ลิงลิงลิงยังได้บอลอยู่ ส่งคืนมาที่เพื่อน เปิดไปที่ผู้รักษาผู้รักษากระโดดทีมอีกแล้ว ติดตะกร้อนิดๆ เอาธีรยุทธ์ธีรยุทธ์อาศัยจังหวะเล่นเร็วกรรมการบอกไม่ได้ไม่ได้กลับมาก่อนกลับมาก่อน เอาละครับตอนนี้ ร้อยแปดร่วมวางแผนกันสามคนเลยทีเดียว หมายเลขสิบดรดรทวิชเอามือคุมคุมบอลไว้ นายแพทย์จดจดจ้องจ้องดู แล้วก็ยิงไกลโอ้โห ถ้าเป็นอเมริกันฟุตบอลนี่ ยูโกไปแล้ว แต่นี่ไม่ใช่ นี่ฟุตบอล ก็ เสียงที่ท่านได้ยินในขณะนี้ เป็นการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล OSK League หรือ ชมรมศิษย์เก่าสวนกุหลาบ ซึ่งประกอบไปด้วย ยี่สิบสี่ ทีม ยี่สิบสี่ รุ่น คนเป็นร้อยขอบคุณมากเช็ค กินแล้วชื่นใจพี่ๆเชิญนะฮะ เฉาก๊วยอร่อยมาก กินเยอะๆดีครับพี่ อิ่มดี อ่ะมาแล้ว ลุกขึ้นไปแล้วนายแพทย์เรา โอ้โหลงสกัดออกไป วันนี้ วี ไอ พี เจอเจอทีมอะไรพี่ พี่ เหรอขอให้พี่ชนะครับพี่ครับ ตอนนี้ วี ไอ พี ก็มาถึงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ฤทธิ์ชมน้อย แกมาทุกแมตช์เลยนะครับเอาเอ้ยยิงกันแล้วทีมโอ้โห นี่นะสัญชาตญาณของสัตว์นรกไม่ใช่ สัญชาตญาณของผู้รักษาประตู ไวมาก หลอกด่าไว้เนี่ย หลุดแล้วไปลูกบอล โอ้โห ในที่สุดร้อยห้าก็ทานความแรงของร้อยแปด โดยนพพรนะนพพร นพพรศูนย์หน้า ร้อยแปด โอ้โห พอพอส่งกบภูเขาไฟลงไปทลายแผงทั้งหมด โอ้โหนะฮะร้อยห้าก็เป็นผลทันที ออกนำเอ้ยตามเลยตามเลย ตามร้อยแปดไปเลยทีเดียว เอาละฮะเตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับอย่าส่งลงไปเกินนะฮะ ร้อยห้าไม่เสียขวัญครับ จัดแจงปั้นบอลขึ้นมาใหม่ บอลอยู่ที่ลิง หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก ไม่น่าเชื่อ ยิงนาทีสุดท้ายเลยเจ็บใจเจ็บใจ ออกมาทะเลาะกันก่อนเร็วเร็ว แม่ ร้อยแปดทำกันได้ นพพรทำกันได้ ไอ้นพพรนี่เขามีคอลัมน์ในเดลินิวป่ะ หมอนพพรอ่ะเสกสมบอลสมใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ หมอนพพร แต่เขาบอกว่า นอนพรัตน์นะครับ หรือแม้แต่พนมเทียนนะฮะ ก็เป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบเรานะครับรุ่นไหนไม่สามารถจะทำได้ขออภัยด้วยนะฮะถ้าลูกหลานอยู่ที่นี่ช่วยมากระซิบบอกด้วย เจ้าของซอสพริกศรีราชาก็เด็กสวนกุหลาบครับนะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์เกษตรก็รุ่นร้อยสี่สวนกุหลาบครับนะครับ เจ้าของยาฆ่าหญ้าตาหมาแดงก็สวนกุหลาบร้อยสองครับ เจ้าของผลงานประตูหนึ่งศูนย์ ก็คือนพพรครับ